สวัสดีทุกคน <coughs> นี่ผมจะมาเล่นแมปนินจา แล้วผมมีความลับให้ดูด้วยตรงเนี้ยด้านหลัง เดี๋ยวพาไปดูก่อน เนี่ยหนึ่ง นี่ตรงนี้ เป็นโซนที่ ไม่จำเป็นกับ น้ำไม่ช้า เขาซ่อนไว้ตรงนี้นะเนี่ยไหนเห็นไหม ซูมสุดได้แค่นี้แหละ เราไปกันเลย เป็นแบบแนวเก็บเหรียญ เดี๋ยวผมจะเอาชื่อแมปไว้ใต้ เดี๋ยวผมจะเอาชื่อแมปไว้เลย ไม่ต้องใต้คลิปหรอกอะไรเลย ไว้ในคอมเมนต์แล้วกันนะทุกคน ทุกคนลองไปหาเองก็ได้นะ เก็บเหรียญไป ครับถึงขวาง อันนี้ skill ผมซื้อมาเนี่ย ผมมี skill พวกนี้อยู่ เล่นมานานแล้วแหละ นี่ก็อันนี้เป็น skill อันนี้เจ็ดสิบห้าบาทก็เก็บก็เล่นไปเก็บเหรียญ ไปเรื่อยๆ ก็จะเป็นถืออุปกรณ์ในมือ นักรบ เนี่ยอันนี้ นี่นี่คือมันอย่างเร็วอะ ถ้าผมใช้ skill สีดำอะนะ ตรงนั้นอะไอ้ตรงตัวเนี้ย ตัว Q นั่นก็แผ่นน่าจะหมายถึงตัวในคอมอะกด Q เพื่อใช้ตัว ในมือถือก็แตะๆไปเลย ผมใช้ดูเนี่ย ตัวมันจะล่องหนแบบเนี้ย แล้วมันไปอย่างเร็ว โอ้ ตก เด้งเข้าไปอย่างเร็ว ไปเรื่อยๆนี่จะโซนถัดไปแล้ว ถ้าเป็นธงใหญ่อย่างนี้นะทุกคน ถ้าเป็นธงใหญ่แบบที่ผมอยู่ตรงเนี้ยก็คือแบบจะไปโซนถัดไป ดูอย่างนี้น่าเบื่อ เดี๋ยวผมขอตัดไปเลยนะทุกคน ขอตัดภาพไปเลย ทุกคนถึงแล้ว อ่ะ เนี่ยโซนต่อไปก็เป็นโซนทะเลทรายผมมาถึงแล้ว ก็เก็บเหรียญตามปกติหรือจะข้ามไปก็ได้นะถ้าใครกระโดดสูงๆอ่ะ ถ้าซื้อไปเรื่อยๆมันกระโดดสูงขึ้น เดี๋ยวผมลองดูของผมก่อน ผมอันนี้ซามูไรมันความกระโดดคือสี่สิบ เนี่ยเนี่ยสี่สิบ เนี่ย ถ้าเกิดอันอื่น ถ้าเรายิ่งซื้อ เก็บตังค์เนี่ยผมได้ตังค์เพิ่มมาแปดร้อยกว่า ไปผมจะซื้ออันนี้ มันต้องเสียสองพันห้าก็ถือว่า เคยเล่นนานอยู่แหละทุกคน อืม มีแบบ ใครอยากจะคอมเมนต์ภารกิจมาให้ก็ได้นะ แบบภารกิจไปตามนั่นนั่นนู่นนี่หรืออะไรก็ได้ แล้วแต่คนเลย ว่าคุณจะให้คุณจะคอมเมนต์ว่าให้ผมไปทำอะไร เป็นภารกิจสำหรับผม ว่าคุณจะคอมเมนต์อะไรก็ได้ ภารกิจสำหรับผม งั้นเดี๋ยวตัดภาพไปเลยง่ายๆ มาถึงโซนสุดท้ายแล้วทุกคน เหนื่อยมากเลย โซนสุดท้ายแล้ว เออก็โซนลาวา เงินผมก็เพิ่มมาพันหนึ่งแล้ว ใช้ skill บ้างดีกว่าไม่ได้ใช้เลย ไม่อยากใช้เพราะอย่างนี้แหละทุกคนดูดิดูความเร็วสิ โอ้โห โอ้โห จะเลยแล้ว ไปคน อันนี้ไม่ต้องตัดภาพก็ได้ ไปด่านสุดท้ายจะเข้าเส้นชัย อืมนอกจากเอ้ยนี่ไงเส้นชัยแล้วทุกคนเห็นไหม นู่นนู่นด้านหน้าที่ผมแตะแตะอยู่ ตาย เอออุตส่าห์เล่นมาตั้งนานไม่ตาย เออ ตายอีกแล้ว ห่วยแล้ว เย้ ถึงแล้ว ถึงแล้วนะทุกคนตอนนี้เห็นผมใช่ไหม งั้นเดี๋ยวขอจบคลิปไปแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับที่รับชมครับ ขอบคุณครับ